สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย
วิดีโอชุด 10 อาชีพต้นแบบของคนตาบอด จัดทำโดย ศูนย์การเรียนและสาธิตอาชีพคนตาบอดธนบุรี สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ตอนที่ 4 อาชีพนักพยากรณ์ดวงชะตา คนไทยกับนักพยากรณ์ดวงชะตา หรือคำสั้นๆว่าหมอดู ได้อยู่คู่กันมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล จะแต่งงาน จะขึ้นบ้านใหม่ จะเปิดร้านใหม่ ก็จะต้องปรึกษาหารือหมอดู หาฤกษ์งามยามดีให้วันสำคัญนั้น ย้อนไปสมัยโบราณ การรบทัพจับศึกก็จะต้องใช้ตำราโหราศาสตร์กำหนดฤกษ์เดินทัพเพื่อนำไปสู่ชัยชนะ จะทำนาทำไร่ก็ต้องมีพิธีแรกนาขวัญ มีการพยากรณ์น้ำท่าจะสมบูรณ์หรือไม่ การพึ่งพาหมอดูจึงเกือบจะเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยมาโดยตลอดทุกยุคทุกสมัย ด้วยเหตุนี้จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าโหราศาสตร์มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมปัจจุบัน ทั้งปัจเจกชน ครอบครัว ตลอดจนองค์กรและหน่วยงานต่างๆ สำหรับประเภทของหมอดูที่คนส่วนใหญ่ใช้บริการมากที่สุดคือ หมอดูวันเดือนปีเกิด หมอดูลายมือ หมอดูไพ่ยิปซี ไพ่ป๊อก หมอดูกราฟชีวิต หมอดูฮวงจุ้ย และหมอดูโหงวเฮ้งตามลำดับ โดยส่วนใหญ่จะไปใช้บริการที่บ้านหมอดู รองลงมาคือที่ร้านของหมอดู รวมทั้งร้านอาหารและโรงแรมที่จัดมุมไว้ให้บริการ เพื่อความสะดวกและความหลากหลายที่จะบริการให้กับลูกค้า ปัจจุบัน หมอดูได้พัฒนาก้าวไกลไปกับการใช้สื่อต่างๆ ทั้งทางวิทยุ โทรทัศน์ดาวเทียม สื่อออนไลน์อย่างอินเทอร์เน็ต รวมทั้งบริการ Audio Text ผ่านหมายเลขโทรศัพท์พิเศษ
คุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาด้านการงาน การเงิน ความรัก ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ที่นี่มีคำตอบ โทรมาหาเราสิคะที่ 1900
นั่นคือข้อความหนึ่งในล้านล้านข้อความของการเชิญชวนให้คนที่มีปัญหาที่ว่านี้โทรไปปรึกษาหมอดูที่พึ่งทางจิตใจ บริการหมอดูไฮเทคเหล่านี้จึงได้รับความนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียน นักศึกษา คนวัยทำงานรุ่นใหม่ เนื่องจากประหยัดสะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องรอคิวนาน ไม่ต้องนัดหมายล่วงหน้า การบริการของหมอดูไฮเทคเป็นการขยายธุรกิจของอาชีพหมอดู นับเป็นช่องทางการตลาดใหม่ที่จะสร้างรายได้ให้กับอาชีพหมอดูมากขึ้นในอนาคต ถึงแม้ในยุคที่เศรษฐกิจชะลอการเติบโต แต่อาชีพหมอดูยังเฟื่องฟู เป็นโอกาสอันดีของผู้ที่จะประกอบอาชีพหมอดูที่จะศึกษาหาความรู้ในด้านนี้ นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าอาชีพหมอดูเริ่มจากการลงทุนที่ต่ำแต่หาเงินง่ายรายได้ดี เรียนเพียง 3 เดือนก็จบแล้ว ถ้าพัฒนาศักยภาพตนเองในการประกอบอาชีพ ก็สามารถสร้างรายได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่าเดือนละ 2-3 หมื่นบาท ในขณะเดียวกัน คนไทยเสียเงินค่าหมอดูปีละไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้านบาท สำหรับในโลกของคนตาบอดที่จะประกอบอาชีพหมอดู ได้มีหมอดูตาบอดหลายคนที่ประสบความสำเร็จ จุดประกายแสงสว่างนำทางให้ผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้มีกำลังใจที่จะมุ่งมั่นก้าวเดินสู่ความมั่นคงในอาชีพนี้ต่อไป อาจารย์สุทัศน์ ปึงสิริพัฒนา หมอดูตาบอดบุคคลต้นแบบ ประสบความสำเร็จสูงสุด มีความสามารถด้านพยากรณ์หลายแขนง อาทิ วิชาไพ่ยิปซี วิชาเลข7ตัว วิชาทักษามหายุค วิชากราฟชีวิต วิชาโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ภารตะ โหราศาสตร์10ลัคนา
ผมชื่อสุทัศน์ ปึงสิริพัฒนานะครับ เป็นกรรมการบริหารของมูลนิธิคอฟิลเพื่อคนตาบอดในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ผมก็เป็นคนกรุงเทพเกิดแถวแถวบางรักนะครับสน.บางรัก ตาบอดตั้งแต่กำเนิด แต่ว่าที่บ้านเป็นห่วงนะครับ ก็เลยไม่ได้ให้ออกไปไหนเลย ไม่ได้เรียนอะไรเลยนะครับ จนถึงอายุ 17 ปี ทีนี้ก็เลยบอกทางบ้านว่า ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เลย ต้องหาอะไรทำหรือว่าหาอะไรเรียนฝึกอาชีพอะไรก็ตามแต่นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น ที่พึ่งของตัวเอง เพราะว่าเราก็รู้เนาะว่าทุกสิ่งอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย คงจะไม่มีใครมาดูแลเราไปตลอดกาลนะครับ เป็นสิ่งที่ยากต้องต่อสู้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าเรากลัว รถ เรากลัวตกหลุมตกท่อตกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันตกได้นะครับ เมื่อเราได้ออกมาฝึกที่มูลนิธิคอฟิลนี่แหละ ฝึกอบรมเรื่องของการเดินไม้เท้านะครับ การเดินไม้เท้า การช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน ให้เรามีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นว่าเราสามารถ พึ่งพาตัวเองได้นะครับ จุดที่ยากที่สุดก็คือเราต้องต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองนะฮะ ความกลัวที่มันมีมากมายนะครับ ยิ่งเรามองไม่เห็นเนี่ยความกลัวมันก็ ทวีคูณนะฮะ การเรียนจริงๆก็คือเป็นกศน.นะครับ แล้วก็เรียนปริญญาตรีจบที่รามคำแหงนะครับ คณะ มนุษยศาสตร์ สาขาสื่อสารมวลชน จบปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สาขาปรัชญา ณ เวลานี้ก็เป็นช่วงที่เรียนต่อนะครับกำลังอยู่ในระหว่างการทำปริญญาเอกนะครับ ในการทำวิทยานิพนธ์นะครับ ยิ่งเรียน ในระดับที่มากขึ้นสูงขึ้นเนี่ย เราจะต้องทุ่มเทมากขึ้นก็อาจจะมากกว่าคนทั่วไปแต่โชคดีนะครับที่ณเวลานี้เนี่ยเรามีเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆที่ช่วยให้คนตาบอดเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นบทความเป็นอะไรอย่างนี้เราก็สามารถจะเอา สิ่งที่เป็นกระดาษเนี่ยมาสแกนกับเครื่องสแกนแล้วก็แปลงเป็นเทคนะครับออกมาให้เรา อ่านได้เป็นเสียงได้นะครับ
Received colon date slash accepted colon date abstract numerous projects of
วิถีของการประกอบอาชีพน้อยหมอดูเองก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่ สามารถจะใช้เสริมก็ได้หรือว่าใช้เป็นหลักก็ได้นะครับ หลายๆคนเนี่ย เอาอาชีพหมอดูไปเป็นอาชีพเสริมเนื่องจากว่า เขาอาจจะเปิดร้านนวดใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ดูดวงไปด้วยบางจังหวะบางครั้งมีการออกบูธมีการออกนิทรรศการงานต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการหมอดูเนาะ คนตาบอดเหล่านี้ก็ได้จังหวะที่ไปออกบูธบ้างไปหารายได้ในลักษณะนี้เป็นการพึ่งพาตัวเองนอกจากช่วยให้ตัวเอง มีรายได้แล้วนะครับในทางหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าปัญหาของคนเราในยุคนี้เนี่ยเยอะนะครับความทุกข์ ความรักที่ผิดหวัง อกหักหรืออะไรต่างๆนี้มากมายนะครับแต่เวลาที่เรามีความทุกข์เมื่อไหร่นี่คนที่เราจะนึกถึงก็คือหมอดูนั่นเองนะครับ คือเราเหมือนกับเป็นกระโถนเป็นอะไรที่รองรับความทุกข์ของผู้คนแล้วเขาดีขึ้นแล้วก็โอเคเนาะเราก็ได้สมประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
อาจารย์สุทัศน์เป็นผู้มีจิตใจเปี่ยมล้นในความเมตตา จึงถ่ายทอดวิชาโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นวิชาแรกให้กับกลุ่มคนตาบอดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 เป็นต้นมา เพื่อต้องการให้คนตาบอดมีอาชีพเลี้ยงตนเองได้
หมอดูเนี่ยมันเหมือนกับคนที่จะต้องรวมเอาศาสตร์ความรู้ต่างๆเอาไว้ในตัวเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องของจิตวิทยาคุณจะพูดยังไง ให้คนที่มีความทุกข์คือเราจะตั้งรับจะมี วิธีการอย่างไรนะครับที่จะรับฟังเขาคือบางครั้งเนี่ยเขาแค่ต้องการให้มีคนฟังเขาเท่านั้นเนี่ยคือบางครั้งเขาอยากจะรู้อนาคตหมอดูเนี่ยจะต้องมีจังหวะมีความรู้ ในหลายๆจุดเรื่องของวาทศิลป์เรื่องของการพูดคุณต้องมีไหวพริบด้วย มีการ วาทะที่ดีด้วย มีจิตวิทยาที่ดีด้วย มีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในตัวคุณ รวมถึงคุณจะต้องเป็นคนที่รู้ทฤษฎีของโหราศาสตร์ด้วย มิฉะนั้นคุณก็เหมือนกับหมอเดาอะครับ
สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย โดยศูนย์การเรียนและสาธิตอาชีพคนตาบอดธนบุรี ได้เปิดการอบรมความรู้ในศาสตร์การพยากรณ์ อาทิ หลักสูตรวิชาโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีพยากรณ์ หลักสูตรวิชาโหราศาสตร์ไทยและเลข7ตัว เพื่อต้องการยกระดับช่วยส่งเสริมอาชีพหมอดูให้คนตาบอดมีอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้
อาชีพหมอดูเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเชื่อศรัทธาของคนคือ หมอดูที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ที่มีชื่อเสียงหรือว่าหากินกับอาชีพนี้ บางครั้งเขาไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับคนก็เชื่อ คือความเชื่อที่มันผูกอยู่กับตัวเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมันก็ต้องค่อยๆสะสม ต้องต่อเนื่องต้อง มีความ เป็นคนช่างสังเกตที่จะรวบรวมเอาสิ่งที่ดีๆ มาไว้ในตัวเรานะครับแล้วก็ทำในสิ่งเหล่านั้น เราอาจจะบอกว่าจะค้นหาตัวเองก็ค้นไปเรื่อยๆอาจจะไม่พบวิธีการที่ผมเสนอก็คือว่าเป็นไปได้ไหมล่ะว่าคุณเลือกมาสักอันนึงแล้วก็พยายาม รักในสิ่งที่มีอยู่นะไม่ใช่แสวงหาสิ่งที่รักอยู่แล้วก็ลองทำสิ่งนั้น การกลับตัวก็ต้องมีมากอย่างน้อยก็คือ ทำอย่างไรให้เราอยู่แบบไม่เห็นเป้าหมายสำคัญก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างร่มเย็นเป็นสุขอยู่ด้วยกันอย่างสันติ
จากบรรพกาลมาถึงปัจจุบัน หมอดูเป็นที่พึ่งทางใจ มีความผูกพันในวิถีชีวิตของคนไทยมาโดยตลอด อาชีพหมอดูจะยังดำรงอยู่คู่สังคมไทย ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยาวไกล คนตาบอดแม้จะมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตประจำวันต่างๆจากการมองไม่เห็น แต่อุปสรรคในการประกอบอาชีพด้านต่างๆก้าวข้ามได้โดยไม่ยาก เพียงการให้โอกาสและสิทธิที่เท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน มาร่วมกันปลุกพลังคนตาบอดสู่อาชีพนักพยากรณ์ดวงชะตา
ต่อให้ฟ้ามืดมิดแค่ไหน ทุกคนล้วนมีตัวตน เป็นบทหนึ่งในเพลงบรรเลงโลกนี้
ขอขอบคุณ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คุณสุทัศน์ ปึงสิริพัฒนา วิดีโอชุด 10 อาชีพต้นแบบของคนตาบอดประกอบด้วย ตอนที่ 1 อาชีพหมอนวดแผนไทย ตอนที่ 2 อาชีพจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ตอนที่ 3 อาชีพนักดนตรี ตอนที่ 4 อาชีพนักพยากรณ์ดวงชะตา ตอนที่ 5 อาชีพเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทางโทรศัพท์ ตอนที่ 6 อาชีพนักจัดรายการวิทยุ ตอนที่ 7 อาชีพครูอาจารย์ ตอนที่ 8 อาชีพด้านธุรกิจขายตรง ตอนที่ 9 อาชีพด้านหัตถกรรม ตอนที่ 10 อาชีพด้านเกษตรกรรม จัดทำโดย ศูนย์การเรียนและสาธิตอาชีพคนตาบอดธนบุรี 61/32-41 ซอยจรัญสนิทวงศ์ 11 ถนนจรัญสนิทวงศ์ แขวงวัดท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพ 10600 โทรศัพท์ 02 412 1380-2